สวัสดีครับผมเนอีซูซุตะวันออกชลบุรีเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มากับนี่เลยนะครับรถลูกค้าเนเองจะเป็นในส่วนของ รุ่น แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับซึ่งเป็นรุ่นความสูงมาตรฐานหรือว่าเป็นรุ่นเตี้ยนะครับวันนี้ก็อยู่กับตัวรถ สีขาวแล้วก็ ด้านล้อล้อหน้านะครับก็มาพร้อมกับตัว Mac ที อี สามสิบเจ็ด สีทองนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Mac เอส เอส อาร์ นะครับสีเทากันนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วทั้งคู่นะครับ ไอเราก็เซลล์ซะด้วยสิ ลูกค้าบอกว่าเอาแม็กตัวไหนดีทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> นะครับก็ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเอาแม็กสองตัวนี้มาเทียบดูนะครับให้พี่ๆนะครับช่วยเลือกหน่อยนะครับว่า เอาใส่แม็กตัวไหนดีนะครับรถตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับ จะเลือกเป็น ที อี สามสิบเจ็ด ไหมสีทองไหมหรือจะเป็นในส่วนของตัว เอส เอส อาร์ สีเทากันไหมนะครับ พี่ๆว่าตัวไหนดี นะครับตัวไหนสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อหน้าก่อนนะครับ ดูมุมมองในส่วนของตัวล้อหน้าก่อนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ที อี สามสิบเจ็ด เอส ยู วี นะครับเป็นตัวก้านยกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือหยอดแดงนะครับของเรามีทั้งหยอดแดงแล้วก็หยอดขาวนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าชื่นชอบว่าจะเล่นเป็นแม็กตัวไหนนะครับเป็นตัวงานไหนครับตัวนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับเป็นแนวทางนะครับให้พี่ๆช่วยเลือกหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่ารถคันนี้จะไปจบที่ตัวไหนกันนะครับลองดูครับว่าแม็กตัวนี้เข้ากับตัวรถไหมซึ่งตัวรถของเราเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้เป็นในส่วนของตัวยางเบอร์ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับ ก็ น่าจะโหลดลงนิดนึงนะครับหน้าหนึ่งครึ่งหลังสี่นิ้วนะครับก็จะดูเต็มซุ้มนิดนิดๆนะครับเพราะว่ายางจะเลือกใช้เป็นยางเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆลองดูนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันชัดไหมนะครับเพราะว่า <laughs> ตัวยางล้อที่เรามาลองเป็นสีสีดำนะครับกลัวมันกลืนอาจจะมองไม่ชัดนะครับพี่ๆช่วยเลือกหน่อย นะครับ ชัดไหมครับพี่ดิม ชัดไหมถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมเอายางออกเดี๋ยวยกเอา ได้ปะ อ่ะพี่ๆช่วยเลือกหน่อยครับว่าแม็กสองตัวเนี้ย ควรเอาตัวไหนดี นะครับแต่ตอนนี้คือคือยังยังคุยกันไม่จบนะครับว่าจะเลือกเป็นตัวไหน ก็เอามาให้ชมเป็นแนวทางก่อนก่อนที่จะไปถอดใส่จริงนะครับเพราะว่าถ้าถอดใส่แล้วก็เราไม่อยากทำการแก้ไขนะครับไม่อยากทำการแก้ไขใดๆเลย ก็ คันนี้นะครับ โปรโมชั่นจบกันอยู่ที่อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ลูกค้ามีครอบครัว อีซูซู ด้วยก็ลดเพิ่มไปอีก ห้าพัน นะครับจะจบกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่อายุงาน สาม เดือนขึ้นไปนะครับหรือว่าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับสามารถยื่นไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีเงื่อนไขแต่ละไฟแนนซ์จัดสรรให้กับลูกค้านะครับ ก็ ฝากนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับช่วยคอมเมนต์หน่อย นะครับช่วยตัดสินใจช่วยหน่อยนะครับว่าเอา แบบไหนดีนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆนะครับติดตามรถคันนี้หน่อยว่า บทสรุปแล้วนะครับจะเป็นสเต็ปไหนนะครับจะเป็นยางเบอร์ไหนเพราะว่าตอนนี้คือคุยกันคร่าวๆยังไม่จบนะครับยังสรุปไม่ได้ว่า ฝากติดตามหน่อยว่าจะเป็นสเต็ปไหนยางเบอร์ไหนเดี๋ยวนี่จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับก่อนส่งมอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้ามารับรถก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะครับว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับจะเป็นสเต็ปไหนแต่ที่ คิดคิดไว้ก็น่าจะ น่าจะสวยอยู่ <laughs> น่าจะโอเคอยู่นะครับที่คิดคิดไว้นะครับแต่ยัง ไม่มีบทสรุปนะครับน่าจะสักวันสองวันก็จะสรุปกันได้แล้วเดี๋ยวจะไปทำการแต่งแม็กจะส่งนะครับ เดี๋ยวน่าจะ จัดท่อให้อีกสักลำนะครับเดี๋ยวลองคุยคุยกันก่อนว่าจะเอาเป็นในส่วนของออกท้ายหรือว่าหน้าเพลานะครับตัวนี้ก็แถมให้เป็นกรณีพิเศษนะครับก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับติดตามเจ้า สีขาวคันนี้ด้วย แอล ดี เอ สีขาวคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมครับผม